ໂອ້ ຂາຍຈີ່ກ້ວຍເນາະ.
ແມ່ນ
<laughs>
ຂາຍຈີ່ກ້ວຍ
ຂາຍໜ່ວຍເທົ່າໃດນີ້?
ໜ່ວຍ 2000
ໜ່ວຍ 2000 ກີບ.
ສາມໜ່ວຍ 5000 ແມ່ນ.
ອືມ
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ຄັກໆ ມັນບໍ່ຝາດ. ບັກແຕງໂມກໍມີນະ. ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງນີ້?
ໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້
ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ. ໂອ້ ງາມເນາະ. ອໍ ດອກຜັກກູດ ງາມ.
ຕະຫຼາດແຫຼະ
ນີ້ຫອຍກໍມີເດ້.
ບ້ານໜອງບົກ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ບ້ານໜອງບົກນ້ອຍ ເມືອງບາຈຽງຈະເລີນສຸກ ແຂວງ Champasak ເນາະ. ບ້ານໜອງບົກນ້ອຍຈະມີຕະຫຼາດ ເປັນຕະຫຼາດຊຸມຊົນ ຕະຫຼາດຂາຍອາຫານທຳມະຊາດ ຕະຫຼາດສົດເນາະ. ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຕະຫຼາດນຳກັນເນາະ ວ່າຊິມີຫຍັງຂາຍແດ່. ອັນນີ້ແມ່ນເສັ້ນທາງໄປເມືອງເລົ່າງາມ ຍັງບໍ່ທັນຮອດເມືອງເລົ່າງາມເທື່ອເນາະ. ແວ່ຕະຫຼາດໜອງບົກນ້ອຍ. ຂາຍດີແມ່. ໂອ້ ຂາຍຈີ່ກ້ວຍເນາະ.
ແມ່ນ
<laughs>
ຂາຍຈີ່ກ້ວຍ.
ຂາຍໜ່ວຍເທົ່າໃດນີ້?
ໜ່ວຍ 2000.
ໜ່ວຍ 2000 ກີບ.
5000 ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກພ້າວເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເດ້ ບໍ່ໃສ່ມັນກໍຫວານແລ້ວ.
ໂອ້ ເຂົາຂາຍຢູ່ສະຫວັນໃສ່ໝາກພ້າວ ໃສ່ນ້ຳຕານພ້ອມ.
ແມ່ນ ໃສ່ ແຕ່ຢູ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ໜ່ວຍ 2000 ກີບ.
ແມ່ນ ຂາຍໜ່ວຍ
ໂອ້ ຊິມເບິ່ງກ່ອນນະ ເປັນຈັ່ງໃດ.
ຫວານເດ້ ແຊບເດ້.
ເບິ່ງເງິນກ່ອນເດີ.
ແຊບຫວານຢູ່.
ໂອ້ ຊິມຈັກສາມໜ່ວຍດູ.
ສາມໜ່ວຍ 5000.
ສາມໜ່ວຍ 5000. ໂອ້ຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ສຸກແລ້ວເນາະ.
ສຸກແລ້ວ.
ຈີ່ກ້ວຍ ໝາກກ້ວຍບ້ານເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນຢູ່ທາງ ໂອ້ຍ ລົດລົ້ມ.
ໃຈຫຼາຍໆ. ແຊບຢູ່ບໍ່?
ຄັກໆ ມັນບໍ່ຝາດ. ພໍດີກິນ.
ວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ກໍໄດ້
ຫອມໆ ບໍ່?
ໃສ່ຫຍັງກໍບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ ທຳມະຊາດ.
ເອົາແບບທຳມະຊາດເນາະ.
ແລ້ວເຮົາທຸບເອງໃຫ້ມັນອ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາກໍຈີ່.
ໂອ້ຍ ແຊບໆ ໝາກກ້ວຍເຫື່ອມເນາະ.
ແມ່ນ. ຫວານ.
ອັນນີ້ໄສ້ໝູບໍ່?
ແມ່ນ ອັນນີ້ນະໄສ້ໝູ.
ເອີ ມາ ລູກຄ້າມາແລ້ວ ເພິ່ນໄດ້ຂາຍດີເດ້ນີ້.
เด้มาแล้วเด้
มาได้ขายอยู่ได้
เออ
พอได้ขาย
คนเที่ยวทางเนาะแต่นี่หาเมืองเรางามยังไกลบ่แม่
ก็บ่ไกลปานใด
ฮอดบ่30หลัก
หมดแท้
โอ้ยังไกลอยู่ซะ
ไกลอยู่ว่าบ่ไกลก็ไกลเด้
โอ้
<laughs> ว่าบ่ไกลก็ไกล
ตีนเป็ดก็มีนะปีกเป็ด
ปีกไก่
ไก่บ่เอ้าคือตัวใหญ่แท้วะ
แม่น ตีนไก่พัน
อ๋อที่ว่าเป็ดอะ
ตีนไก่ไข่อันแม่ไข่อะนะไข่ไก่ไข่อะนะ
ไก่พันธุ์
อืม
นี่เพิ่นขายขนมเนาะเอื้อยเนาะขนมทอด
ทอดกล้วย
บักแตงโมก็มีนะแตงโมมักเพชรมักนาวสาลีโอ้สาลีพันธุ์สีม่วงว่ะไข่เป็ดก็มีสบายดีบ่เบิ่งหน่อไม้หน่อไม้หยังนี่
หน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้
ไม้เลี้ยงน้องโอ้งามเนาะ
ทงละเศร้า
ถุงละ20,000
หาให้
อ๋อดอกผักกูดงามขนาดน่ะกบเอียนอ๋อถั่วผักงามอีหลีเนาะเก็บมาได้ไร่บ่
แม่น
ผักมีทางนี่เอื้อย
ผักแดง
ผักกูดแดง
อ่ะเพื่อจะไปเล่นตาแดดได้อ้าวแดด
งามอีหลี ผักแว่นก็มีหัวข่าโอ้หน่อไม้นะ
มีพักเด้อ
งามอีหลี
แดดเด้อ
อ๋อโซตั๊กแตน
มีหลายแนวเด้อ
ตัวใหญ่ขนาดไปก้านนะบ่ก้านนะบ่เฮ็ดจั่งใดเอานี่
โอ้
โอ้
เอาจับเอาแถวน้องแถวให้นี่แหละแถว
เยี่ยงเอา โอ
เหล้าแถวหยังบ่ได้เลี้ยงดอก
้ โดยโดยโดย
จับเอาน้ำป่า
งามอีหลีเนาะธรรมชาติธรรมชาติเลยนะ
อืมคือว่า
ผักอิหยังใบผักบวบบ่
ผักปังผักบะบวบผักตำลึง
งามงามงาม
ปนกันแซ่บ
มีหยังอันนี้
กินกับแกงหน่อไม้
โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อผักอันนี้
จะบ่เป็นไฟ
อันนี้ผักเกษตรอันนี้
มันหาพัน
ผักบงก็งามขนาด
บ่ไปเป็นไปนี่แหละ
โอ้ เอ้ของแท้นะ
เนี่ยเด้อหวกเด้อ
ตลาดบ้านหนองบกน้อยเนาะอุดมสมบูรณ์อีหลี
เอาพวกนี้มาออมแม่แม่แหละ
เอามาเที่ยวยายเอ้ยบ่มีบ่อนเฮ็ด อุดมสมบูรณ์ขนาดหนองบกน้อย เอามาเอามักทั่วให้เฮามัดหนึ่ง ของไผ
ของหันแหละ ของไทยละทงแม่
มักทั่ว ทั่วให้
นี่ใส่ทง
เหนียว
นี่เด้
บ่มักทั่วมักทั่วยาย
เอามักทั่วมัดหนึ่ง
โดยโดยโดยทางใดทางนี้บ่
บ่แม่นแม่
ตัวนี้ตัวหวก
เออเจาะบนานนึง เมื่อยแล้วก็ไปอีกเลยเนาะก็ไป
อะโวคาโด หอยหอมก็มี อุดมสมบูรณ์อย่างนี้เนาะหนองบกน้อยเฮานี่
เออในละถ่าย
กบก็มีนี่ผู้
รมสมบูรณ์อ่ะไม่มีคนสนิท
คักคักคัก
ตลาดแท้
หอยก็มีนะ
บ้านน้องบกหน่อย
ของอยู่ของกินหลายเลยเนาะตลาดหนองบกน้อย เดินทางต่อพี่น้องเลย ยังพอนหอดเมืองเรางามเชื่อ บางกี้ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศตลาดบ้านหนองบกน้อย เมืองบาเจียงเจริญสุขพี่น้อง เป็นตลาดชุมชน แคมทาง <coughs> เป็นตลาดประจำบ้านเพื่อนเนาะ เป็นตลาดสดขายอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาล สองข้างทางในเขตเมืองบาเจียงฮอดเมืองเรางาม ล้วนแต่สิเป็นหัวเป็นสวนเนาะของพี่น้องชาวบ้านนะ อ๋อสวนกล้วยพี่น้องงามขนาดเลย ปากทางเบื้องซ้ายก็เป็นสวนมันต้น ตัวสวนกล้วยพี่น้องเอ้ย งามอีหลีเหรอ นี่แหละดินภูไฟพี่น้อง ปลูกอย่างก็งาม โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาฮอนนี้บ่าวสอนขอจบคลิป นี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้ง โชคมาเงินคำร่ำรวย สบายดี